ต้องจะลองตรงนี้มันยังไม่กอมาครับ จะลองตรงที่ยังไม่กอนักๆครับ เนี่ยครับเวลา นี่มันห้องนี้อยู่เยอะอย่างนี้ มันจะเข้าทำความสะอาดเข้าฉีดน้ำยาง่ายครับแต่สมมติว่าบางแห้งหรือว่าห้องเอยูที่มันเล็กๆซึ่งสอบในการเข้าทำความสะอาดยากนะครับพี่ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ย แสบคันถึงมีกลิ่นฉุนกัน
ครับ
นี่จะไม่มีกลิ่นฉุนเลยครับนี่จะไม่มีกลิ่นฉุนไม่แช่ไม่คันไม่ระคายเคืองผิวหนัง แล้วซึ่งล้างน้ำออกง่ายระยะเวลาในการทิ้งไว้หน้าคอยก็5 ถึง 10 นาทีเองครับพี่ ซึ่งล้างน้ำนี่แป๊บเดียวเอง ซึ่งก็จะตัวนี้มันจะไม่มีไอการรำคาญของฟองกัน
ครับ ฟองไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเลย
ฟองมันจะมีครับแต่ว่าน้อย ตัวรุ่นเก่าที่เป็นโซดาไฟครับ ฟองที่มันเกิดจากโซดาไฟกัดเนี่ยมันนั้นล้างออกก็ยากฟองตัวที่มันเกิดจากตัวโซดาไฟอย่างนี้ล้าง